หลบบ้านว่าเรา หลบบ้านว่าเรา ไปเก็บกระเป๋าแล้วกะหลบบ้านว่าเรา หลบบ้านว่าเรา หลบบ้านว่าเรา ไปเก็บกระเป๋าแล้วกะหลบบ้านว่าเรา หลบบ้านว่าเราหลบบ้านว่าเราไปเก็บกระเป๋าแล้วกะหลบบ้านว่าเราหลบบ้านว่าเราหลบบ้านว่าเราไปเก็บกระเป๋าแล้วกะหลบบ้านว่าเรา
สวัสดีค่ะ พบกับ vlog สาวนุ้ยหลบบ้านกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยคลิปนี้เฟิร์นจะพาย้อนกลับไปตอนที่เฟิร์นกลับบ้านช่วงทำบุญเดือนสิบเนาะ ซึ่งตอนคลิปนี้ on เนี่ยแน่นอนแหละว่ามันมันเลยช่วงเดือนสิบไปแหละ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศดีกว่าว่าตอนกลับบ้านช่วงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากพามาดูขั้นตอนการตกแต่งผักชีก่อนเนาะ ก่อนนำไปขายแม่ค้าคนกลางที่มารับซื้อที่บ้านนะคะ แถวบ้านเนี่ย แถวบ้านเฟิร์นเขาจะเรียกกันว่าการทำผักชี คือพอปกติเนี่ย ถ้าเป็นรายใหญ่หน่อยเนาะ มีผักชีเยอะๆเนี่ย ก็จะเก็บมาแล้วก็มาจ้างคนทำ เขาก็จะบอก เอ้ย ไปทำผักชีกัน ไปทำผักชี ก็คือการมาตกแต่งผักชีก่อนการนำไปขายนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นโรงหลังบ้านของเฟิร์นเอง โรงภาษากลางไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> แต่ว่าเออที่บ้านก็เรียกว่าโรงหลังบ้านแหละ <laughs> เด็ดอะไรออกอะเธอ
ใบตายมัน แต่มึงใจนี่เดี๋ยวมึงมาจองแต่ใต้บุญเลย
ไม่ก็บอกแล้วว่าเด็ดใบตาย
เด็ดใบที่เสี้ยๆออก คุณผู้ชมคะตอนนี้คุณคุณป้าป่าโยมกำลังทำปักกี้อยู่นะคะ
รูปไปทำมันดูแก
ช่วงนี้ปักกี้ราคาดีแต่ว่าพักมันไม่ค่อยเย้ย ร้อนมากแรงมากว่าไม่ค่อยออก
มันก็ตายไปเที่ยวมา
อืมเจ้าของคนนู้น <laughs> เจ้าของเจ้าของสวน
พวกฟูไม่แรงจังก่อน
นั่นแหละค่ะ การทำผักชีก็คือการเด็ดใบที่ไม่สวยของผักชีออกเนาะ อาจจะเป็นใบสีเหลือง ใบสีน้ำตาล หรือที่ทวดยอมบอกว่าใบตายนั่นแหละ ก็เด็ดเด็ดเด็ดตกแต่งให้มันสวยงามเนาะ ตึงมัดเป็นกำอยู่
เป็นกำ มัดเป็นกำนะจ๊ะ
พอเด็ดใบตายออกแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเอ่อรวมรวมมามัดเป็นกำกำอะ มัดกับหนังยางนี่แหละ อย่างที่ทวดบอก แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเอามาเรียงกันเป็นวงเป็นวงเป็นวงเดี๋ยวอ๋อแล้วก็ผักชีตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของบ้านเฟิร์นนะ ก็เป็นของของยายเขียวคนใส่เสื้อสีเขียวๆนั่นน่ะเออเป็นแม่ของน้องต้นหอม
อย่าว่าพานี่ก่อน
กลุ่มมันใจ
คลุมมันนะยายมันเยี่ยวเลยดอกมันจะให้มันจืนแต่ว่าเปียกก็ไม่ได้นะบางทีเปียก
จุบน้ำนิดๆเลยป่ะ
อืมครับน้ำ
จุ่มน้ำมันมาก
เอามา ให้มันเยี่ยว
อย่างที่ยายเขียวบอกแหละ ผักชีจะต้องคลุมผ้าที่ชุบน้ำหมาดๆเพื่อไม่ให้มันเหี่ยวมันเฉามันดูไม่น่าซื้อน่ากิน ส่วนการวางล้อมๆเป็นวงแบบเนี้ยก็เพื่อง่ายต่อการคลุมผ้าที่เราชุบน้ำเปียกๆนั่นแหละ แล้วก็ง่ายต่อการแพ็คใส่ถุงส่งแม่ค้าด้วยจ้ะ นะจ๊ะ นั่นแหละ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดกันว่าผักขะแหนงอ่ะเกิดมาจากต้นอ่อนของผักคะน้า ซึ่งความจริงเนี่ยไม่ใช่นะ จำไว้เลยนะว่าไม่ใช่ ผักขะแหนงอ่ะเป็นผักที่เกิดจากกะหล่ำปลีนะ เอาจริงๆ ซึ่งมันเป็นเป็นแขนงที่งอกออกมาใหม่จากต้นของกะหล่ำปลีอ่ะ
แตงเอาใบใบ ไม่สวยออกใช่ไหม
มันแต่กองช่วยช่วยก็ว่าเลยเต้า
โอเค
หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วก็ตัดหัวกะหล่ำปลีที่เป็นก้อนๆหัวๆออกมาแล้ว มันก็จะเหลืออีตอของต้นมันอยู่อะซึ่งมันก็จะแตกเป็นแขนงงอกออกมาใหม่ แต่มันไม่ห่อเป็นก้อนกลมๆเหมือนกะหล่ำปลีนะ อาจจะเรียกอีกชื่อนึงว่ายอดผักก็ได้ หลายคนอาจจะรู้จักในชื่อยอดผัก อ่ะ เอาสาระมาแล้วนะเนี่ย สาระมาเต็มๆมานะเนี่ย เย็นวันนั้นก็มูฟจากบ้านตัวเองมาบ้านยายเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเขาจะมีงานทำบุญเดือนสิบกันที่บ้านยาย เพราะฉะนั้นเย็นวันเนี้ยจัดเต็มแน่นอน ทุกคนก็จะมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย จะทำกับข้าวเตรียมโน่นเตรียมนี่ตั้งทั้งทำไว้ทำบุญพรุ่งนี้แล้วก็ทำไว้กินเลี้ยงกันตอนเย็นเนาะเป็นปกติแหละเวลารวมตัวกันเยอะๆญาติมาหลายๆคนเนี่ยก็จะมีการกินเลี้ยงสังสรรค์เนาะเพราะว่านานๆจะเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ แม่เฒ่าเหิมหรือว่าแม่เฒ่าก็คือยายแหละตามภาษากลาง เป็นเซียนทางด้านการก่อไฟก่อไฟเก่งไฟแรงตลอดคนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการทำกับข้าวของบ้านนี้กันดีกว่า คือยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จัดเต็ม เรื่องเรื่องอื่นเล็กน้อยอะไรไม่รู้แต่ว่าเรื่องกินเราเรื่องใหญ่มากเดี๋ยวมาดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง เมื่อกี้ก็เป็นเมนูประจำของบ้านนี้นะก็คือปลานิลย่างเกลือส่วนอันนี้ก็คือทอดมันเห็นไหม <laughs> ไปยืนทอดเองกับมือเลยนะเนี่ย ไม่ได้ไปยืนถือกล้องเฉยๆนะจ๊ะไม่หรือเปล่าไม่รู้
<laughs> มืดโม อร่อย
ในกระทะที่ยายหลาบกำลังทำอยู่นะคะก็คือกำลังทำเคยเครื่องหรือที่อื่นอาจจะเรียกว่าเคยคั่วก็ได้แต่ว่าบ้านเฟิร์นเนี่ยเรียกว่าเคยเครื่องเนาะก็คือเคี่ยวน้ำกะทิแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ลงไปนะคะนี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็กินกับข้าวร้อนๆเนาะคลุกข้าวร้อนๆอย่างเงี้ยอร่อยมาก นี่ผัดมดแดงของโปรดอีกอย่างหนึ่งของเฟิร์นนะคือชอบกินมากๆชอบคือการเอามดแดงมาผัดกับน้ำกะทิเนาะ อร่อยอ่ะโอ้โหเห็นแล้วอยากกินอีกอะแม่
ทะเลทะเล ทะเลทะเล ทะเลเว้ย นี่คุณไม่ดักแกงที่ปากก็ไม่ดักแกงที่เออ เอา ไม่ดักแกงที่เออ ฮะ ว่าไม่ดักแกงที่เออ ไม่น่ะเล็กสีพัดมาแดง
<laughs> ให้ดูความวุ่นวายในครัว สนุกสนานกันมาก ก็พอทำกับข้าวอะไรเสร็จก็ก็กินนั่งกินเลี้ยงกันนะคะพบปะพูดคุยอย่างนี้แหละตามภาษาแบบคนต่างจังหวัดอะเนาะ
เอ๊ะได้คืนนอนน้ำ เออ เจ็ด อาพวกคนดี
แม่แม่กลับกล้องตะไม่กลับกล้องมาเลย
คนเยอะใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็เป็นวันรวมญาติวันหนึ่งเหมือนกันเนาะ มีญาติญาติหลายๆคนลูกๆหลานๆของยายของแม่เฒ่านี่แหละ ก็มานั่งกินเลี้ยงกันมาคุยกัน เดี๋ยวเราไปถามคนกรุงเทพดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ มาเจอบรรยากาศอะไรแบบนี้ อยากร้องไห้กลับบ้านเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องอีกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน
รู้สึกเป็น <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์ค่ะ <laughs> ฟังรู้เรื่องไหมคะ
ฟังรู้เรื่องครับ แต่ว่า ไม่รู้จะฟังใครก่อนดีนะครับ แยกกันพูดไปหมดเลย แล้วพูดคนละเรื่องกันด้วยอ่ะ
ยังกลัวอยู่อีกไหม
ไม่กลัวคุยได้รู้รู้เรื่องรู้เรื่อง
อืมแต่ดูนั่งเงาเงาอยู่ กินกินหรือยังที่เขาทำเนี่ย
กินอะไรอะ
กินกับข้าวหรือยังที่เขาทำ
กินแล้ว กินกิน
อิ่มไหม
กินทอดมันอย่างเดียว ที่เหลือกินไม่เป็นเลย
เป็นกำลังใจให้หนุ่มกรุงเทพของเราด้วยนะคะทุกคน มาถึงเช้าวันทำบุญของเรานะคะ ก็ แต่ละคนที่มาเนี่ย ก็จะนำของมาร่วมทำบุญด้วย อย่างเช่น มีสวนผลไม้ก็จะเอาผลไม้มา ทำแกงมาคนละหม้ออย่างละหม้อ แกะคนนั้นหนึ่งแกงคนนี้หนึ่งแกงก็มา มาร่วมทำบุญกันนะคะ เป็นอย่างนี้แหละ บ้านเฟิร์นก็เป็นอย่างนี้แหละ อืม คนเยอะเชียว การทำบุญเดือนสิบก็คือการทำบุญให้บรรพบุรุษ แต่ละบ้านก็จะเอาฉากหรือว่ารูปของญาติของบรรพบุรุษตัวเองนะคะ มาวางแล้วก็เพื่อจะทำบุญ ร่วมกัน ที่เดียวนะคะ ที่บ้านของแม่เฒ่า การทำบุญเดือนสิบที่บ้านเนี่ยก็คือการนิมนต์พระมาฉันข้าวที่บ้านนะคะ โดยที่เนี่ยเขาเชื่อกันว่าเอ่อ พระจะได้ขึ้นบ้านด้วยเพื่อเป็นเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นกับข้าวเลี้ยงพระไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างล่างดีกว่าว่ากับข้าวเลี้ยงคนเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เยอะเยอะจริงๆจัดเต็มตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้ามาก็คือยังจัดเต็มอีก เรื่องกินบ้านเราไม่ยอมนะคะ <laughs>
อะไรวะ อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวเหรอ
ใช่ใช่
อะไรนะ ของดีจงกล้า
อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะ มีทั้งขนมจีน แกงเขียวหวาน ซึ่งถ้าใครไม่กินขนมจีนเนี่ย ก็จะมีข้าวนะ มีแกงส้ม มียำหัวลูกโหนด มีขนมหวานด้วย ขนมถั่วดำ ผลไม้ก็มี ผลไม้ก็เป็นลูกเอ่อลองกอง อ๋อ มีต้มวัวด้วย ของเด็ดเลยอันนี้ ถึงเวลาพระมาแล้วนะคะ ก็ไหว้พระกันค่ะทุกคน
ได้ตรัสรู้ถูกควรดีแล้ว อิเมอิทัสสะเร อิตังภะคะวันตังอาภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
และอีกอย่างที่เป็นธรรมเนียมของที่บ้านเฟิร์นนะคะ ก็คือเวลาเรารวมตัวกันเยอะๆ รวมญาติวันรวมญาติเด็กๆหลานๆก็จะมากันใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาเนี่ยก็จะให้เด็กๆเนี่ยต่อแถวเพื่อมารับเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ เอ่อ เป็นกิจกรรมหรือว่าเป็นอะไรที่สนุกอะเพราะว่าตอนเด็กๆเฟิร์นก็เป็นต่อแถวเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนเนี้ย <laughs> น้องเขาบอกว่าพี่เฟิร์นจ่ายเงินได้แล้วจ้า
เอามามา นี่ ดูอ่ะ ป้าคว้านั่นเก็บหอมรอมริบ เอาไว้ให้หลาน นะพับเรียบร้อย นะ ทีนี้หลานๆมันต้องจ่ายอย่างประหยัดอ่าได้
กล้ามาต่อ
ปีนี้ไม่ได้เตรียมมาก็คือส่งแม่ไปก่อน <laughs> แม่เขาเตรียมมาเป็นปึกๆนะ เจ้าประจำเลยคนเนี้ย
เร็วเร็วเร็วไปไปจับเลยไปจับเลยเร็วเร็ว ราคาจะไม่ได้ค่ะ หน้าด้านมากเลย
เก้า
หน้าด้านมากเลย
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาเอาเอา ได้อีกด้วยเหรอรวยขอบคุณค่ะป้าฟ้าก่อนค่ะ นี่ป้าจะจะจะไป
รอบแรกไม่พอมีรอบสองด้วยจ้า เขาเตรียมมาเยอะแหละเงินเขาเป็นเปึกอ่ะไม่หมดไม่เลิกจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำบุญเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปที่ไหนต่อ ชมต่อได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวจะขอเก็บภาพบรรยากาศตอนเลิกงาน ที่บ้านแม่เฒ่าก่อนเนาะ
นี่นิชามองน้องนิชามองน้องเฟิร์น
เออ
ยิ้มด้วย
มามาใช่เหรอ
<laughs> นิชาลูกใครคะ
จ้าน้อง
บอกน้องเฟิร์น พ่อชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะ พ่อบ่าวแล้วแม่อะ
มันลาวไปเล็ก เอ๊ะ เอ๊ะตาลงได้
เดี๋ยวเขาจะทำบุญอะไรนี่
ทำบุญเดือนสิบค่ะ
ทำที่บ้านเนอะ
ทำที่วัดลาวเลยเขาที่มาคำเนาะ
เมื่อแต่นี่เราทำเองปะนั่นเนอะ
นี่เราทำเองที่บ้านแล้วแต่ก็ยีมนต์พระไม่มนต์เลย ใครไม่มนต์ก็ไปทำในวัด
อืม
เราไม่ต้องไปทำในวัดเลยเราทำ
ทำทุกปีแล้วกัน
เออทุกปีไม่ใช่ทุกปี
ทำเหมือนกันกับทำที่วัดใช่ไหม
เหมือนทำที่วัด
แต่แต่ว่าเอามาไว้ทำที่บ้าน
เรา ลามาที่บ้านนั่นดีว่า
หลังจากกลับจากบ้านแม่เฒ่านะคะเราก็มาแวะทะเลกัน เพราะว่าน้องต้นหอมเนี่ยชอบทะเลมาก พ่อกับแม่ก็เลยให้นางแวะมาเล่นทะเลหน่อยนะคะ เรามากันที่หาดแพรกเมืองอยู่ที่อำเภอหัวไทรค่ะ เห็นปลายสุดนั้นที่ยื่นออกไปในทะเลไหมคะ ไป เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินลงไป ไปด้วยกันค่ะ แอบกลัวเหมือนกันนะเนี่ย ก่อนจะกลับกรุงเทพนะคะน้าไก่ก็ให้นี่กุ้งกุลาดำเรามาตัวใหญ่มาก แถมบอกด้วยนะว่าให้ทำอะไรหั่นผักมาให้ทำเครื่องมาให้ปรุงอย่างเดียว ให้เครื่องครบมาทุกอย่างแล้ว ดูกันว่าเมนูอะไรค่ะ
ใส่กุ้งลงไป อืม
อ๋อแดงเลย
อืม อืม
เมนูกุ้งของเราก็คือ กุ้งผัดน้ำพริกเผา ครั้งแรกของการทำกุ้งผัดน้ำพริกเผา แล้วก็ครั้งแรกของการกินกุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญฟรีด้วย สุดๆไปเลย ขอบคุณนะคะ สุดท้ายที่บ้านเฟิร์นทำเป็นประจำนะคะ ก็คือเวลาที่ เฟิร์นจะกลับกรุงเทพเนี่ย แม่กับพ่อก็จะ ทำกับข้าว แพ็คเป็นถุงเป็นถุงสำหรับ เอ่อ เอาไปกินที่กรุงเทพนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็น เอาไปแช่ช่องฟรีซอะไรอย่างเงี้ย กับข้าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแห้งหรือว่า อะไรที่มันเก็บไว้ได้นานอ่ะ อืม ก็จะเวลากลับบ้านทีนึงก็หอบพลุงพลังขนเสบียงกันเยอะแยะเต็มไปหมด น่ารักเนอะ ค่ะ นี่ก็เป็น เอ่อ บรรยากาศที่บ้านเนาะ ที่นครศรีธรรมราช เราก็อยู่กันอย่างนี้ ก็มานำเสนอให้ดูว่าที่บ้านเราเป็นยังไง หวังว่าทุกคนคงจะ ชอบแล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ จะพยายามนำเสนอ เรื่องราวต่างๆ เวลากลับบ้านหรือเวลาหลบบ้านนะคะ ก็จะมี อะไรแปลกๆใหม่ๆ ที่ที่เราทำกันที่บ้านเป็นประจำ แต่ว่าอาจจะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะ เฟิร์นก็จะพยายาม เอ่อ นำเสนอ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ฝากช่องเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นด้วยค่ะ